มะลิกำลังกินขนมและเค้กสีสันสดใสอย่างมีความสุข ท่ามกลางขนมหวาน
ขนมหวานนี่อร่อยที่สุดเลยมะลิชอบ
มะลิกุมแก้มตัวเองด้วยความเจ็บปวด พร้อมกับแสดงสีหน้าตกใจ
อะ ฟันฉันเจ็บจัง โอ๊ย
มะลิกำลังเดินไปมาด้วยความตื่นตระหนก
โอ๊ย เจ็บมากเลย ทำยังไงดี
กระต่ายกำลังชี้ไปที่คลินิกทันตกรรม พูดคุยกับมะลิด้วยใบหน้าจริงจัง
มะลิ ต้องไปหาหมอฟันทันทีเลย
มะลิหวาดกลัว ส่ายหัว จินตนาการถึงเงาของหมอฟันที่น่ากลัวขนาดใหญ่ที่อยู่ด้านหลัง
ไปก็ไป แต่ฉันกลัวหมอฟัน
กระต่ายกำลังปลอบโยนมะลิ โดยแสดงภาพของหมอฟันที่เป็นมิตร ยิ้มแย้ม และมีฟันประกาย
อย่ากลัวเลย หมอฟันใจดีมากนะ
มะลิกำลังเช็ดน้ำตาและพยักหน้าช้าๆ พร้อมกับจับมือกระต่าย
จริงเหรอ โอเค ฉันจะลองไปดู
หมอฟันสวมแว่นกลมๆ ยิ้มอย่างอบอุ่นในขณะที่ถือเครื่องมือทันตกรรม
ไม่ต้องกลัวเลยนะ เดี๋ยวจะหายเจ็บทันที
มะลิกำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้ทำฟันด้วยดวงตาเบิกกว้างที่ประหลาดใจ โดยรู้ว่าการรักษาไม่เจ็บ
อ๋อ ไม่เจ็บเลย
มะลิถือแปรงสีฟันและยิ้มอย่างภาคภูมิใจ โดยมีกระต่ายและหมอฟันปรบมืออยู่ข้างๆ
ขอบคุณค่ะ ต่อไปจะดูแลฟันดีๆ
คติประจำใจ ของหวานอร่อยและสีสันสวยงาม แต่ดูแลฟันด้วยนะจ๊ะ